ไม่มีสิ่งใดติดเนื้อติดตัวไปเลยเนี่ยนอกจากบุญจากกุศลและบาปเท่านั้นบาปนี้ก็ติดแนบกับใจไปใครมีความสมัครใจ รื่นเริงบันเทิงในการทำบาปทำกรรมแล้วผู้นั้นแหละคือความผู้ชอบกองฟืนกองไฟจะเผาไหม้ตลอดไป ผู้ใดรู้ว่าไฟเป็นไฟเป็นโทษแล้วให้พยายาม ระมัดระวังสร้างแต่คุณงามความดีเข้าสู่ตนแล้วผู้นั้นจะสมมรรคสมหมาย ใจนี่แหละจะพาไปเราอย่าไปอวดพระพุทธเจ้านะว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี พรหมโลกนิพพานไม่มีเปรตผีประเภทต่างๆที่เสวยกรรมอยู่เต็มโลกธาตุนี้ไม่มีเราอย่าอวดอย่าท้าทายพระพุทธเจ้า นี่คือองค์ศาสดาทรงรู้ทรงเห็นมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มาสั่งสอนสัตว์โลกด้วยความเมตตาล้วนๆเราผู้กำลังตกทุกข์ลำบากหาที่ยึดที่เกาะอยู่ให้รีบเกาะรีบยึดในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ให้ยึดให้เกาะเช่นบุญกุศลคุณงามความดีอย่าปล่อยอย่าวาง และอย่าไปสมัครรักใคร่พอใจกับความชั่วช้าลามกนั่นคือมหามารเป็นเครื่องสังหารเรา แล้วก็จะเสวยทุกข์ในตัวของเราเองพระพุทธเจ้าท่านพอทุกอย่างแล้วสอนสัตว์โลกนี้สอนเพื่อสัตว์โลกล้วนๆไม่ได้สอนเพื่อพระพุทธเจ้าจะแบ่งสรรปันส่วนเอาแม้แต่น้อยทั้งบาปทั้งบุญนรกสวรรค์อะไรพระพุทธเจ้าไม่มีส่วน เพราะทรงพอทุกอย่างแล้ว ก็ทรงสั่งสอนสัตว์โลกด้วยความเมตตาเท่านั้น เราชาวพุทธขอให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตนสมความเป็นชาวพุทธนะ ชาวพุทธคืออะไร ให้เชื่อบุญเชื่อบาป ระวังบาปบำเพ็ญบุญนี่เรียกว่าชาวพุทธ เราอย่าอาถรรพ์ชาญชัยต่อบาปต่ออกุศลทั้งหลาย นั่นคือฟืนคือไฟ เราดื้อด้านต่อพระพุทธเจ้าก็จะมาสังหารตัวเองนั่นแหละ ถ้าเรายอมรับตามคำสอนพระเจ้าแล้วเอายากลำบากเอาทำลงไป เพราะกิเลสย่อมสร้างความยุ่งยากลำบากให้แก่ผู้จะสร้างความดีเสมอไป ไม่เคยลดละฝีก้าวการกีดขวางการ <coughs> กีดบังคับ ผู้จะทำความดีกิเลสต้องเป็นข้าศึกวันยั่งค่ำ เราอย่าเข้าใจว่ากิเลสจะถอยทัพกลับศึกลงไปแพ้แก่การทำความดีของเราไม่มี ต้องต่อสู้สุดเปี่ยง เราจะทำอะไรขึ้นชื่อว่าความดีแล้วกิเลสจะเข้าขวางทันทีแต่เราไม่รู้ว่ากิเลสเข้าขวางเพราะกิเลสมาเป็นเราเสียแล้วในหัวใจ